มาจ้าพี่น้อง มื้อนี้สิพามาตำซั่ว เผ็ดเผ็ดแซ่บแซ่บเลยจ้า อันดับแรกก็ใส่มะเขือเทศ บีบบักนาวลงไป บัดนี้เราก็ใส่น้ำปลาจ้า น้ำปลาแดก น้ำตาล ผงนัว ใส่หลายแซ่บหลายจ้า ก็ยั่ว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 เข้ากัน ยั่วให้มะเขือเทศมันแตก ก็ใส่ปูดองลงไป ก็ยั่วยั่วยั่ว บัดนี้เราก็ใส่บักหุ่งลงไปจ้า บัดนี้เราก็มายั่วให้มันเข้ากันจักหน่อย แล้วก็ตามด้วยขนมจีน ยั่วอีกรอบ ยั่วยั่วยั่ว เป็นเสร็จจ้า เป็นตาแซ่บบ่จ้า มาเด้อมากินนำกัน เราไปกินกันเลยจ้า สวัสดีค่ะ มื้อนี้สิพามากินตำซั่ว มากินกันเลยค่ะ มือเลยเนาะ มือเลยจ้า อืม แซ่บ อืม แซ่บ อืม ปูดองแซ่บแซ่บ หมดแล้วสิซื้อมาดองไว้อีกอยู่ ทิชชู่เบิด อืม ครับ อืม แซ่บ ส่วง ผักกันจอง เข้ากันมากค่ะกับตำบักหุ่ง บอกเลย แนะนำ บ่ใช้มือมันบ่แซ่บ มีอยู่ช้อนแต่บ่ใช้มันบ่แซ่บ คำสุดท้าย อืม ซดน้ำจักบาด ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ